หลังซื้อจักรยานปั่น
วันนี้วันเสาร์ รถติดแห่งชาติ จริงๆลืมถ่ายตั้งแต่ หน้าปากซอยราชพฤกษ์นะคะ ติดตั้งแต่ปากซอยมาเลย ตะกี้ทางรถไฟก็ ติดประมาณกิโลกว่าๆตอนนี้เราจะถึง ชายหาดจอมเทียน ซึ่งก็ยัง มีรถอยู่ พระเจ้าวันเสาร์ ฝั่งโน้นก็ยาว โอ้โห นี่รถคันนี้อยากได้ รถอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห
ดูเอานะคะ ใครที่คิดจะย้ายมาอยู่พัทยาก็ ทำใจเรื่องนี้ไว้ด้วย หรือว่าถ้าคุณมาจากกรุงเทพคุณก็คงชิน <laughs> มันจะเป็นกรุงเทพแล้วนี่ตอนนี้ พัทยา รถไฟฟ้าก็สร้างไม่ได้นะคะ เพราะว่า ชาวรถสองแถวเขาจะตกงานกัน <sighs> ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงร้านเลย 1 นาทีครึ่งแล้ว
ว้าด
โอ้โห ดูสิ ดูสิ
แม่ ดูสิ
<laughs> วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็รถติดด้วยนะคะ ประเทศไทยมันเริ่มแบบว่า เป็นอย่างนี้ อยู่ยากขึ้นยากขึ้น แต่ก็ยังดีกว่าที่อินเดีย อินเดียข่มขืนเด็ก6
บ่นอะไร
ขวบบนรถเมล์ เอ้ย
บ่น
บนรถเมล์ปะวะ
บ่นอะไรนี่
อะรายงานข่าว วันนี้อินเดียมีข่มขืนเด็กอ้อในห้องน้ำสาธารณะแล้วก็
ปาดหน้าปาดหน้า
ปาดคอเด็ก โหดมาก หวังว่าประเทศไทยคงจะไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงร้านเลยนะคะ
โอ้ เมื่อยดาก
ปกตินาทีเดียวก็ปื๊ด ถึงแล้วนะคะ
โอ้ย
โอ้โห เชื่อเลย
ฮัลโหล Hello
ไม่ โอเค ข้างหน้าคือร้านที่เราจะไปทำงานละ ดู
Hello
ทำไมต้องขับติดฟุตบาทขนาดนี้
รถเยอะจริงๆ
อยู่ข้างๆนะจอดกันแบบว่า ใครจะมาคะเที่ยวคาเฟ่เดอะบีชคืนนี้ก็ คุณรีบมาด่วนเลยนะคะ เพราะว่าโต๊ะจะเต็มเพราะว่า <laughs> ทุกคนมาดูวงต้มยำค่ะ จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แก๊งเข้าไม่ได้